วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Clash of Clans กันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ผมเล่นไว้นานแล้วนะครับมันเกมมันดำซึคิงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่อยากจะมาโชว์บ้านเฉยๆนะครับ นี่ครับบ้านผมนะครับ ซึ่งทำหมดน้อยมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้รีวิวเลยครับซึ่งผมก็ไม่ถึงนี่เลย ช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ